พาไปดูภาพ Land Mark แห่งใหม่นะคะของประเทศไทยหลังจากที่มีการหยุดยิงกับภาพของภูมะเขือยุทธการที่แลกมาด้วยทั้งหยาดเหงื่อและเลือดของทหารไทยค่ะ นี่คือสภาพของภูมะเขือนะคะเปรียบเทียบก่อนแล้วก็หลังที่มีการปรับปรุงหลังจากที่มีการประทะเดือดค่ะโดยเป็นภาพจาก Facebook ของกองทัพบกนะคะเพื่อแสดงให้สาธารณชนทั่วโลกได้เห็นแล้วก็รับรู้ความจริงว่าที่นี่คือแผ่นดินไทยและได้มีการขยับยึดพื้นที่เดิมของไทยมาคืนได้สำเร็จหลังหยุดยิงตั้งแต่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมมีการกวาดพื้นที่ทำลายเสาอินเทอร์เน็ตทางขึ้นที่กัมพูชาลักลอบทำโดยไทยวางกำลังเต็มพื้นที่วางลวดหนามปรับพื้นที่เชิญธงชาติผืนใหญ่ขึ้นสู่ยอดเสาที่ใช้เวลาเกือบสองเดือนทำให้เห็นความสวยงามของพื้นที่และทะเลหมอกที่มีธงชาติไทยผืนใหญ่โบกอยู่เหนือสุดของภูมะเขือโดยกองทัพบกค่ะในเดือนหน้าก็จะเข้าพื้นที่จริงอีกครั้งเพื่อพบกับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่บนยอดภูมะเขือที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ